รู้เท่าทันเศรษฐกิจเกาะติดการเมืองเรื่องใกล้ตัว ติดตามเรื่องเด่นเปิดประเด็นสำคัญ ในรายการพินิจเศรษฐกิจการเมือง วันอังคารดำเนินรายการโดยประวินมัยบ่ายคล้อย
กลับมาสู่ช่วงที่สองกับช่วงของ TDRI นะคะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของตลาดแรงงานไทย จะรอดอย่างไรในวิกฤตโควิดระลอกสามค่ะ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่หลายท่านเป็นห่วงกังวลใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่กับโควิดเนี่ยปีกว่าแล้ว ระลอกหนึ่ง ระลอกสอง มีมาตรการเยียวยาออกมา ระลอกสามเนี่ยเดี๋ยวลองดูเรื่องของการประเมินผลกระทบ แล้วก็มาตรการเยียวยาต่างๆนะคะ วันนี้เราคุยกันกับดร.ยงยุทธ แฉล้มวงศ์ ผู้อำนวยการวิจัยนโยบายทรัพยากรมนุษย์จาก TDRI ค่ะ ดร.ยงยุทธคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณกวินมัยครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ เราผ่านโควิดหนึ่งกับโควิดระลอกสองมาได้เนี่ยค่ะ คือตอนนั้นก็มีความหวังกันว่าจะมีสัญญาณบวก ใกล้จะฟื้นตัว ใกล้จะเปิดประเทศ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาเจอโควิดระลอกสาม ตอนนี้เนี่ยเท่าที่อาจารย์ประเมินเนี่ย อาจารย์มองว่ามีผลกระทบกับตลาดแรงงานบ้านเรายังไงบ้างคะ
คือการมีงานทำเนี่ยนะในช่วงของ ไตรมาสสี่เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะกำลังดีอยู่แล้วเชียว
ค่ะ
นะคือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยการมีงานทำเนี่ยนะ เป็นบวกนะฮะ คือแต่เดิมเนี่ยตัวไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะเมื่อปี เมื่อตอนปีที่เอ่อปีที่แล้วเนี่ยนะฮะมันประมาณสักสามสิบเจ็ดล้านคนเศษใช่ไหมฮะพอไตรมาสสี่มันขึ้นมาเป็นสามสิบแปดล้าน
อืม
นะขึ้นมาเกือบล้านคนนะฮะ
ค่ะ
หมายว่าการจ้างงานมันแอบสอบคนเข้าไปในระบบได้มากขึ้นในภาพรวมนะฮะ คือภาพรวมที่แอบสอบเข้าไปในระบบได้มากก็คือภาคเกษตร ภาคเกษตรอย่างไม่น่าเชื่อภาคเกษตรเนี่ยเกือบเกือบสองล้านคนนะที่ย้ายกลับไปอยู่ภาคเกษตร
อืม ค่ะ
นั้นจำนวนแรงงานที่อยู่ในภาคเกษตรนี่ก็เลยเพิ่มเป็นเดิมมีแค่สิบล้านเศษมันกลายเป็นสิบสองล้านคน นะก็กลายเป็นว่าเกษตรเนี่ยนะคือแหล่งน้ำพึ่ง
อืม ค่ะ
ของคนในช่วงวิกฤตที่ผ่านมานะฮะขณะที่อุตสาหกรรมเนี่ยเขาทยอยลดคนอยู่แล้วครับ คือเขาลดคนอยู่ จากโตหายไปประมาณ สองแสน คนปลายปีก็เลยยังติดลบอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าภาคบริการเนี่ยก็ขึ้นนะจาก ที่จริงแล้วเนี่ยในไตรมาสหนึ่งเนี่ย นะฮะเขา เขาขึ้นจำนวนเขายี่สิบล้านนะแต่ไตรมาสสี่เขาสิบเก้าล้านแต่ถ้า year on year แล้วก็ยังเป็นบวกอยู่นะ สอง สามเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าทั้งภาคบริการ ทั้งภาคเกษตรเนี่ยนะเป็นตัวที่ทำให้
ค่ะ
จำนวนภาพรวมของไตรมาสสี่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ มันยังบวกอยู่ได้นะฮะซึ่งเราก็คาดหวังว่าถ้าไม่มี
อืม
คือรอบสองเรากำลังจะดูแลได้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงเดือน มีนาเมษามาอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้มันก็เลย ก็คิดว่าจะเป็นค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะฮะเพราะเที่ยวนี้เนี่ย จริงอยู่อาจจะไม่ ไม่เอ่อ ไม่เหมือนกับรอบที่ที่แล้วที่เราดีลกับรอบสองได้ค่อนข้างดีเพราะว่าคลัสเตอร์มันยังจำกัดเนาะ
อืมใช่ค่ะ
ในในแต่ละพื้นที่เท่านั้นเองแต่ตอนนี้มันเป็นเป็นดาวกระจาย นะ spreader มันมันเหมือนผมเรียก walking spreader เนี่ยมันกระจายไปทั่วไปหมดเลย แล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ว่าคนที่เดินอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าติดติดเชื้ออยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะก็เขาไปเที่ยวไหนมาก็อาจมันไม่บอกเส้นทางในการที่เขาใช้ชีวิตในช่วงหลังจาก
อืม ค่ะ
เดือนปีใหม่มาไม่ถึงเข้าสู่สงกรานต์เนี่ยนะฮะ มันก็เลยทำให้มันมันลำบากว่าเที่ยวนี้ ผลกระทบที่มีต่อภาค ภาคเศรษฐกิจและการจ้างงานใน ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะก็น่าจะยังจะลดต่อไปเนาะ ในในใน เอ่อในไตรมาสที่หนึ่งของปีหกสี่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะมันลดมาตลอดอยู่แล้วโดยภาพรวม year on year เนี่ยนะฮะ เพราะเขาลดคนในส่วนหนึ่งของเขาอยู่แล้วด้วยนะฮะในการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเทคโนโลยี disruptive แต่คนที่อยู่ใน sector นี้ไม่มากหกล้านกว่าคนเท่านั้นเอง
อืม
เทียบกับคนตั้งสามสิบแปดล้านคนนะฮะตั้งแต่ส่วนของไม่มาก
ค่ะ
แต่สัดส่วนของ ภาคบริการนี่ใหญ่สุดเนาะมันประมาณอยู่วิ่งระหว่างสิบเก้าล้านคนยี่สิบล้านคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งภาคนี้ถ้าเกิดว่าธุรกิจที่กำลัง ถูกให้ บางธุรกิจให้ให้คนไม่รับประทานแล้วอย่างน้ำแข็ง
อืม
หรือว่าธุรกิจที่ ที่เปิดให้แต่หน้าร้านอย่างเดียวเนี่ยนะฮะมันภาคส่วนที่เป็น sub-sector ด้าน ภาคบริการร้านอาหารต่างๆพวกนี้นะฮะโรงแรมภัตตาคารที่มีการขายอาหารมันก็จะลำบาก นะเพราะที่จริงแล้วภาคอาหารโดยภาพรวมเนี่ยตัวมันเองมันใน processing มันลดมาตลอดเลยนะ บางคนก็หายไปหลายหลายแสนคนในใน industry เนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะว่าเราส่งออก
ค่ะ
บางส่วนไม่ได้เต็มที่นะฮะมันก็เลยจำนวนคนในภาคของ processing ด้านของอาหารเนี่ย มันลดลงไปอันนี้มาเทียบใน industry ของของภาคบริการเนี่ย แต่เดิมนะเพราะ combination เนี่ยมันอยู่ติดกับนักท่องเที่ยวเนี่ย มันจะมี key sub sector อยู่สองสาม sector นะคือ sector ในเรื่องของ เอ่อขายส่งขายปลีก นะโดยเฉพาะขายส่งหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆพวกนี้นะฮะ ตอนนี้ก็คงจะรู้เริ่มเห็นแล้วนะว่าไตรมาสแรกเนี่ยเริ่มมีการปิดตัวในต่างจังหวัดนะเพราะจำนวนคนยังไม่ออกมาจากบ้าน
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่เข้าไปช้อปปิ้งหรือเข้าไปช้อปปิ้งเขาก็เกิดความหวาดกลัวเพราะเที่ยวนี้คนมันจะมีเรื่อง trust นะเรื่องความไว้วางใจ
อืม ใช่ค่ะ
ที่มีต่อสถานที่ต่างๆมันหวาดระแวงไปหมดเลย
อืม
นะฮะแล้วมันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะผมบ้านผมอยู่ติดโรงพยาบาลเนี่ยผมจะมองเห็นทุกวันเลยว่าเขาจำนวนคนหนาแน่นคอยกันเป็นยาวเป็นกิโลเพื่อจะเข้ามาตรวจโควิด
ค่ะ
หายไปยุบไปเอาเดี๋ยวก็มาอีกแล้วอย่างวันนี้ก็จะมาอีกอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
คือภาพมันมันมันดูแล้วมันไม่ดีเลย ในแง่ของธุรกิจนะฮะถ้ามองเห็นลักษณะไอ้การระบาดของ โควิดในรอบที่สามเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็เลยเดี๋ยวเขา pop up ที่โน่นเดี๋ยวเขา pop up ที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากมากเพราะในความไว้วางใจที่พูดถึงในตอนแรกมันก็เลยลำบากแล้วยิ่งอาหารการกินมันเป็นเรื่องของ hygiene เนาะ hygiene ทั้งหลายแล้วก็เป็นเรื่องของ
อืม
sanitation ทั้งหลายเนี่ยมันก็คนก็ต้องระวัง นะเมื่อก่อนที่ออนไลน์กำลังกำลังโอ้ยเป็นตัวช่วยเลย work from home ก็ต้องอันเนี้ยนะฮะ ทุกคนเนี่ยจะสั่งตอนนี้ก็คิดหนักเลย ว่าจะสั่งอะไรดีที่คิดว่าถ้ามาถึงเราแล้วเราไม่ต้องแตะกล่องอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะมันมันรู้สึกมันเกิดความหวาดระแวง มันก็คงจะเป็นโดยทั่วไปเนี่ยเพราะฉะนั้นจะทำให้การทำธุรกิจของภาคบริการเนี่ยในการที่โลจิสติกส์ที่มันกำลังดีเนี่ยมันก็มีค่อนข้างดีในช่วงที่ ช่วงรอบสองมาเนี่ยนะฮะคนก็ยังตรงนั้นตอนนั้นยัง work from home ไม่มากแต่ตอนนี้ยิ่ง work from home มากก็ยิ่งจะต้องการบริการพวกนี้มากขึ้นแต่ว่าไอ้ตัวของตัวการระบาดเองเนี่ยมันทำให้คนเนี่ย พยายามที่รับประทานของนอกบ้านให้น้อยที่สุดนะไปช้อปปิ้งแต่ช้อปปิ้งในเวลาที่จำกัดช็อปแล้วก็ต้องรีบกลับอะไรต่างๆพวกนี้
อืมค่ะ
เพราะตลาดแรงงานในภาคบริการเนี่ยตอนนี้มันน่าจะมีปัญหานะฮะพอสมควรเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะคนอย่างโรงแรมภัตตาคารเราก็เริ่มจะ จะจะจะ นำคนเข้ามาจากเนี้ยพอจะเข้ามาก็โดนทันทีเลยนะฮะ
อือฮึ
มันมันระบาดขึ้นมาทันทีนะในในพื้นที่ที่เราให้ผ่อนผันเข้ามานะฮะเพราะยังตรงนี้เลยมองว่า
ค่ะ
ในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยตัวเลขคงออกมาไม่ดี นะ unemployment น่าจะขึ้น
อืม
นะแต่เดิมเนี่ย unemployment อยู่ประมาณสักเกือบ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 แปดแปดแปดแสนคนเนาะในภาพ open unemployment เนาะ
ค่ะ
ผมเนี่ยพอ พอเที่ยวนี้น่าจะขึ้นเกินเกิน เกินล้านคนนะฮะอยู่ในช่วงประมาณที่เดิมผมก็ให้ตัวเลขเป็น low scenario ไว้ประมาณล้านคน นะฮะ
อืม
ก็หมายความว่ามันก็จะขึ้นจาก หนึ่งจุดหก ไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะซึ่งซึ่งก็พอกับเมื่อตอนเกิด วิกฤตตอนรอบแรกๆเลยนะเราก็ขึ้นมาได้สูงมากเหมือนสมัยไอ้วิกฤตต้มยำกุ้งนะฮะมันเพราะว่ามันมันมันคนเราก็ได้มีประสบการณ์แล้วก็มีการเตรียมพร้อมตรงนี้มันก็เลยไม่รุนแรงถึงขนาดว่าภาคภาคแรงงานเองเนี่ย มันจะเริ่มกระทบแบบแรงขนาดนั้นเนี่ยออกไป หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่างๆพวกนี้มันไปไม่ถึงนั่นเพราะอีกส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากระบบการเยียวยาของรัฐเนาะ
ค่ะ
มาตรการของรัฐต่างๆเนี่ยได้เข้าไปทำให้เขาอย่างน้อยถึงเขาจะอยู่บ้านมันก็มีรายได้ส่วนหนึ่งแต่เขาจะซื้อของมันก็ซื้อจ่ายครึ่งนึง
อืม ค่ะ
จ่ายด้วยด้วยด้วยเงินบางส่วนที่รัฐจัดสรรให้นะฮะแต่คราวนี้ประเด็นมันอยู่ตรงปัญหาตรงนี้ฮะไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยผมคิดว่าส่วนที่เงินที่ทางรัฐได้รับการจัดสรรมาเนี่ยมัน
อืม
exhaust ไปแล้วนะมันหมดไปแล้วอ่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
นั่นคือเกือบจะหมดอ่ะนะเกือบจะหมดต้นถุงแล้วก็เห็นว่า
ค่ะ
ทางการกระทรวงการคลังก็มองมอง ว่าจะต้องหาเงินมาแต่ละรอบละรอบมันก็สักสี่ห้าหมื่นล้านนะวนมาเรื่อยๆนะคือว่าจะเอามาสักกี่รอบ เพื่อจะมาอย่างน้อยเที่ยวนี้
อืม
มันจะมีมีลักษณะบางอย่างในธุรกิจที่กำลังปริ่มน้ำอยู่แล้วเนี่ยคิดว่าตัวเองพอจะไหวแล้วนะมีทรัพย์สมบัติอะไรที่เหลืออยู่ในกระทุ่งเข้าไปเพื่อจะให้มันเปิดตัวขึ้นมาได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ส่วนก็ เอส เอ็ม อี เนี่ยเที่ยวนี้ลำบากมากเพราะ เอส เอ็ม อี ที่แล้วเนี่ยเงินที่เรากันมาตั้งเยอะเพื่อจะช่วยเหลือเนี่ยมันไปไม่ค่อยได้นะเพราะมันมีหนี้เก่าค้างอยู่ทางฝ่ายของธนาคารพาณิชย์ต่างๆเข้าร่วมโครงการกับทางรัฐบาลเนี่ยก็พยายามจะช่วยแต่ว่ามันไม่ไหวเพราะตัวเองก็จะมี
อา
เอ็น พี แอล เยอะเนาะอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาค เอส เอ็ม อี ที่ดูดซับคนไว้ได้เนี่ยโดยเฉพาะกระจายอยู่ในตัวประเทศเนี่ยมันก็ยิ่งจะลำบากนะฮะแล้วก็เรื่องจากด้านตลาดด้านอะไรต่างๆด้วยคนก็จำกัดในการบริโภคจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ยคนที่หนีไปอยู่ภาคเกษตรเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ไปทำเกษตรมีน้อยรายจะทำออร์แกนิกทำผักขายโน่นนี่นั่นเนี่ยก็มีจำนวนเหมือนเปิดร้านกาแฟเล็กเป็น เอส เอ็ม อี อะไรเงี้ย
อืมค่ะ
นะฮะเปิดร้านขายขนมพวกนี้ปรากฏมันก็พอจะดีนะแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรก็แล้วแต่ที่เขาคิดว่าเขาพอจะมีเงินพอสุดท้ายพอจะเหลือแล้วเขาก็จะทำพอพอจะทำปั๊บเนี่ยมันก็เจออันนี้ปั๊บมันก็เที่ยวนี้มันก็เลยจะลำบากนะเพราะว่าเงินเริ่มจะหมดกระเป๋าแล้วในฝั่งของผู้เสนอทั้งหลายนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะยาวไปอีกสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ ในรอบนี้ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้มาตรการที่พอมีออกมาแล้ว
ครับ
ณ ขณะนี้ก็คือเรื่องของการปิดสถานที่สำคัญต่างๆ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยไม่ได้เรียกว่าล็อกดาวน์สำหรับในพื้นที่กทม เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามาตรการนี้จะช่วยนายจ้างหรือว่าช่วยแรงงานได้มากน้อยขนาดไหนคะ
คือมันมี scenario นะอยู่สองฝ่ายบางฝ่ายก็ทำไมไม่ล็อกดาวน์แล้วจัดการตรวจให้มันหมด
ค่ะ
นะฮะโอ้โหแต่มันมันใช้ทรัพยากรมหาศาลกรุงเทพคนมากที่สุดใช่ไหมมันไม่ใช่แปดเก้าล้านตาม
อืม ค่ะ
แต่ตัวเลขทางการการคนมันสิบกว่าล้านคน ที่อยู่ที่นี่นะแล้วมันก็มันพื้นที่ที่ใหญ่มากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปปิดกิจการเลยเนี่ยบางคนที่กรุงเทพคนกรุงเทพก็ค่อนข้างจะมีสตางค์นะ สายป่านเขาก็จะยาวที่สุดอะเทียบกับจังหวัดอื่นๆนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็อาจจะมีบ้างที่ที่ที่สามารถที่จะชะลอได้ผันตัวเองได้นะ
อืม
มันมันต้องพูดกับเป็น sector ไปเนาะถ้าเป็น sector บริการอะไรอย่างที่ต้องเอาคนเข้าเข้าไปเกี่ยวข้องกลุ่มเนื้อตามตัวนั่นก็ก็ก็ลืมได้เลยว่าตอนนี้ยังไงก็ปิดแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าอันที่ที่พยายามมาก็เห็นจะมีแต่พวกอาหารนะนะอาหารต่างๆตัวนี้แต่อาหารตัวนี้มันมันถ้าเราคิดให้ดีๆแล้วมันถ้าเปิดคนไม่มากพอมันเจ๊งนะครับ
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับการ manage inventory เขา
อืม
การซื้อของเข้าร้านอะไรต่างๆพวกนี้ ถ้าเกิดว่าของที่เข้าร้านต่างๆพวกนี้แล้วมันขายไม่ได้ต้องทิ้งนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้นทุนมันจะถูกกินต้นทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าพอหวังว่าคนมาซื้อหน้าร้านเนี่ย มันก็มีคู่แข่งเยอะไปหมดนะฮะ มันคนไม่ค่อยมีตังค์อาจจะหันไปซื้อของที่ราคาต่ำหน่อย
อืม ค่ะ
แต่นี่จะซื้อของที่ราคาแพงต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นการอยู่รอด ของนโยบายอันนี้เนี่ยมันไม่มีก็ไม่มีทางเลือกก็เห็นใจนะฮะ ว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ถ้าจะปิดไปเลยนะคงจะไม่ได้
ค่ะ
สำหรับคนที่มอง scenario ว่าทำไมไม่ล็อกดาวน์แล้ว clean up ก่อน
อืม
โอ้โห clean up กรุงเทพมหานครเนี่ยมันไม่ใช่คนมีคนที่ต่างระดับกันอยู่ที่เนี่ยนะแต่เราคนจนที่สุดจะถึงคนมีสตางค์ที่สุดอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีต้องเราก็คงต้องใช้นโยบายแบบ
อืม
แบบแบบเป็นเป็นกรณีกรณีไปอย่างที่เห็นอยู่ที่ใน listing ตั้งยาวๆเลยนี่นะอันไหนที่ปิดอันไหนที่ผ่อนผ่อนผ่อนผันให้ทำอยู่ได้นะ
ค่ะ
ผมก็ไม่ไม่อันนั้นผมก็คิดว่ามันก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นฮะแต่ผมก็ยังไม่เคยจะเห็นด้วยกับการที่ล็อกดาวน์ไปเลยปิดไปเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าปิดไปแล้วเนี่ย ไอ้วัคซีนวัคซีนที่เราคอยกันอยู่เนี่ยนะฮะ
อืม
มันจะสามารถดีลเรื่องกับไอ้ตัวที่มันแปลงกายของตัวไวรัสทั้งหลายที่มาสายพันธุ์มันมาแทบจะทุกวันเลย
ค่ะ
มันเปลี่ยนไปทุกวันเลยและขณะที่ตัว trust ที่สุดอันใหญ่ที่สุดที่ผมผมเคยให้ข้อมูลไว้นี่ก็คือว่าก็อยู่ในทีมที่อยู่ดูเรื่องของผลกระทบโควิดที่มีต่อไอ้ไอ้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเนี่ยนะของวชเนี่ย
อืม
ทางเราก็ดูว่าเที่ยวนี้มันก็คงจะยาวนะคือคือหมายความว่า ผลกระทบที่มีต่อต่อภาคทั้งหลายเนี่ยมันมันยาว
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ location มันกระจายมาก
อืม
นะมันก็ก็ก็โอเคถูกต้องรัฐบาลที่ว่ากระจายอำนาจไปให้ผู้ว่า แต่คราวนี้มันก็ต้องมีมอนิศูนย์กลางเหมือนกันนะตัวเดียวก็จะไปไปทำตามใจของคนมากเกินไปโดยที่ไม่ชั่งใจขนาดเรามีสบคมีสบสนะฮะดูทั้งเศรษฐกิจดูทั้งทั้งเรื่องของการสุขภาพเนี่ยสองอย่างควบคู่กันอยู่นี่ยังก็จะเอาไม่อยู่เลย
ค่ะ
แล้วก็จะมอบกระจายอำนาจไปแล้วถ้าเกิดความเข้าใจเรื่องพวกนี้ไม่ลึกซึ้งนะมีแต่ตามทุกจังหวัดอยู่คนเดียวนั้นก็จะลำบากเหมือนกันนะฮะต่างจังหวัด ดังนั้นตรงนี้ผมก็คิดว่าเรื่องนี้นี่นะฮะก็ยังไงก็ตามเราคงต้องคิดไปในภาพใหญ่ภาพใหญ่ก็คือว่าอะไรที่เราทำทั่วประเทศได้ก็ต้องทำนะอย่างมาตรการอย่างวัคซีนเนี่ยต้องเร่งที่สุดนะใครๆก็รู้กันอยู่ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนได้รับสักส่วนหนึ่งก่อน
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไหนส่วนก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบหนึ่งรอบสองอะไรก็ว่าไปแต่ส่วนนี้ถ้าไม่มีตัวนี้อย่างอื่นที่เรากำลังคุยกันเนี่ยมันลำบากมากเลย
อืม
เพราะจะเป็นแล้วมันตายด้วยนะฮะแล้วมันตายเร็วด้วยนะไม่เหมือนเก่าแสดงบอกถ้าเกิดว่าได้ตัววัคซีนเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างน้อยการันตีว่าไม่ตายเอออย่างค่อยสู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันอย่างน้อยคนก็มี trust มากขึ้นคือความเสี่ยงมันจะลดความกลัวหวาดกลัวไปมากขึ้นสิ่งต่างๆมันก็จะฟื้นตัวได้นะแล้วค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมา แต่ถ้าไม่มีตัวนี้ปั๊บเนี่ยเราก็คงจะมาลงมาตุ้มกันอยู่อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะมันลำบากเหมือนกันเพราะว่าอะไรตัวไหนแต่ยิ่งอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องออกเข้าไปใส่ปากออกเข้าไปเนี่ยเรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้มันคงจะลำบากแล้วมันก็เป็นอาชีพที่คนทำกันอยู่มากมายมหาศาลเป็นหลายล้านคนนะนะกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเพราะเรื่องตรงนี้ไม่มี
อืม ค่ะ
trust ไม่มีเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะลำบากนะอันที่หนึ่งคือในส่วนของมาตรการการป้องกันซึ่งเราต้องรีบทำอีกส่วนหนึ่งคือมาตรการในการการที่เมื่อทำแล้วมาตรการต่างๆก็ต้องมีเยียวยานะนั้นเยียวยาก็ก็ต้องให้แบบอันนี้ก็เป็นนโยบายที่ที่กระจายทั่วประเทศอ่ะ มันคงไม่ต้องไปลงไปในกลุ่มอะไรต่างๆพวกนี้นะแต่ส่วนที่ผมเสนอไว้เนี่ยก็ให้ไปเลยให้เหมือนอเมริกาเนี่ยให้สามพันเหรียญ
อืม ค่ะ
ทุกคนเลยอยู่ที่ไหนก็ให้แม้ในอยู่เมืองไทยก็ยังให้มาถึงเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราเองนะให้ไปเถอะอย่าไปคิดมากกลุ่มโน้นกลุ่มนี้นะฮะให้เขาไปเลยอย่างว่าสามพันบาทแต่ทุกวันละร้อยเนี่ยนะเขาอยู่ได้เขาซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้ไปเลยแต่ว่ามันก็ต้องการเงินเยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะก็คงจะต้องใช้เงินแต่ละงวดก็ต้องเป็นแสนล้านอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คิดว่ามันก็คงจะต้องใช้เงินกู้เข้ามา
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้เพื่อจะช่วยเหลือคนทุก ทุกอาชีพทุกอะไรต่างๆที่อยู่กระจายกระจายไปเนี่ยจะเอาตู้ตู้ที่เคยทำมาช่วยกันเองแบ่งปันกันเนี่ยก็ได้สำหรับคนที่ทุกข์ยากจริงๆเนาะแต่ว่ามันก็คงไม่พออย่างน้อยเอาเงินใส่กระเป๋าให้เขาดีกว่าแต่ตอนนี้ข้อมูลรัฐบาลก็มีอยู่แล้วว่าจะส่งเงินได้ใครได้บ้างไม่ต้องรอว่าเดี๋ยวก็กลุ่มโน้นเดี๋ยวก็กลุ่มนี้บอกว่าเลิกคิดแบบนั้นดีกว่าต้นทุนในการบริหารจัดการตรงนี้ผมสูงเนาะมันก็น่าจะให้เป็นแบบนั้นไปเลยพอมีอย่างนี้ปั๊บเนี่ยอย่างน้อยก็อุ่นใจนะถึงแค่อยู่บ้านก็มีสตางค์อยู่ในกระเป๋าเนาะ
อืม ค่ะ
ปัญหาสังคมมันก็จะลดลงคนไม่ได้คิดปัญหาสังคมเนาะปัญหาในในโครงการที่เราทำเนี่ยเรามองปัญหาสังคมมองผู้ด้อยโอกาสมองอะไรต่างๆตรงนี้
อืม
ก็กลุ่มคนพวกนี้ลำบากนะถึงมันจะยังไงก็ตามการเข้าถึงการดูแลเนี่ยคนมันเหลือน้อยลงอะนะ
ค่ะ
ในวัยหนุ่มสาวเนี่ยแต่คนแก่มันมากขึ้นสิบเอ็ดล้านกว่าคนเนี่ยมันก็กระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมันก็เยอะ
อืม
แล้วคนพิการอีกส่วนหนึ่งนับล้านคนเหมือนกันเนี่ยการดูแลเข้าถึงคนที่เขาไม่สามารถจะเข้าไปถึงแหล่งทรัพยากรบางอย่างที่จัดสรรให้หรือเอกชนช่วยเหลือต่างๆตัวเนี้ยมันก็ลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินใส่กระเป๋าเนี่ยดีที่สุด
ค่ะ อืม ตรงนี้นี่สำคัญเลยนะคะ ซึ่งทางด้านของรัฐบาลเนี่ยตอนนี้บอกว่ากำลังประเมินถึงผลกระทบอยู่ แล้วก็จะได้หาวิธีเยียวยากันต่อไปว่ามาตรการที่จะเยียวยาให้ทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วเนี่ยจะเป็นอย่างไรดี ขณะเดียวกันก็มีเสียงสะท้อนมาจากผู้ประกอบการแล้ว อย่างทางสมาคมภัตตาคารไทย ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากที่จะ ไม่ให้นั่งในร้าน ก็คือเขาจะขอเสนอแนะว่าให้มีการนั่งทานในร้านได้ แต่ว่าจำกัดเวลาก็ได้ว่าทานได้ถึงสามทุ่ม ประมาณนี้ค่ะอาจารย์ อาจารย์มองว่าเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการเนี่ย เอ่อ เป็นยังไงบ้าง แล้วจริงๆรัฐบาลควรจะตอบรับยังไงบ้างคะ
คือมันอยู่ที่ trust ของประชาชนนะ
ค่ะ
ที่จริงแล้วตอนนี้แต่เราก็เข้าทานรับประทานได้ใน ในในในอะไรนะในจุดการค้าใช่ไหมถึงเอาถึงสามต้องรู้ว่าเป็นร้านที่ open air อันนี้ผมผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าร้าน open air เนี่ยชัดเจนนะว่ามันมันการระบาดมันเป็นไปได้ยากกว่า
ค่ะ
อันที่อยู่ในในใน บรรยากาศปิดใช่ไหมฮะ อ่ามันมันมันน่าจะมีนวัตกรรมบางอย่างนะคือปล่อยให้เขาคิดคิดนวัตกรรมเขาเองได้ไหม
อืม
คือมันเรียกผมเห็นในใน YouTube เนี่ยนะคนเอารถเข้าไปจอดเนี่ยนะแต่นั่งกินในรถอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ถึงมันจะเกินเวลาไปบ้างคนที่เขาเดินทางเกินสามทุ่มไปแล้วเนี่ยเขาถ้าเขาจอดรถได้แล้วเขา เหมือนกับเอาปั๊มหรือว่าด้านที่ มันมันโอเพนแต่พวกนี้ใช่ไหมอาหารก็ไม่ได้นั่งในร้านอะไรอยู่แล้วแต่ว่าเขานั่งไปอยู่ในครอบครัวหรืออยู่ในรถอะไรต่างๆพวกนี้คือมันต้องคิดนวัตกรรมที่มันหลากหลายเนาะที่จะช่วยทำให้เขาสามารถจะขายอาหารได้ เรื่องเวลานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เรื่องการคิดทำยังไงที่จะปล่อยให้
ค่ะ
ให้คนมาเข้าไปที่เข้าถึงกันได้โดยที่ความจะเพิ่งออนไลน์ที่โอ้โหออนไลน์สั่งบางทีมันแพงนะครับลูกเราสี่ห้าคนเนี่ยนะสามีภรรยาครอบครัวเนี่ยบางทีมันก็ แล้วเรามันก็สั่งเข้ามาทีมันก็หลายตังค์นะฮะมันก็กินคุณทรัพย์เร็วยิ่งคนจนเนี่ยเขาก็จะเป็นจะต้องเอามาทำเพื่อจะได้กินได้หลายคนต่างๆเนี่ยนั้นรูปแบบนวัตกรรมในการคิดเพื่อจะช่วยเหลือ ของทางที่สมาคมเขาร้องเรียกร้องมาเนี่ยผมว่าโอเคนั่นก็ส่วนหนึ่ง เรื่องเวลานะมันก็คงได้ระดับหนึ่งแต่ก็เหมือนที่บอกถ้าเกิดเวลาแม้แต่สามทุ่มเนี่ยถ้าเกิดคนมาน้อยก็เจ๊งอยู่ดี
อืม
เพราะอย่างที่ว่านี้นะครับของที่เขาต้องดูเขาต้องกลับเขาต้องฟรีซไว้เนี่ยถ้าของไม่สดไม่ใหม่ก็ไม่อร่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นคือเขาก็ต้องทิ้งแม้แต่โรงแรมทุกวันเนี่ยที่เขาขายอาหารอยู่เนี่ยเขาทิ้งเป็นสัดส่วนของ inventory ที่ค่อนข้างสูงมากแต่คราวนี้พอยิ่งไม่มีคนนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย นะฮะยิ่งขายของแพงก็ยิ่งยิ่งจะจะลำบากมากเพราะว่าของที่ทิ้งมันก็มีมูลค่าสูงไปด้วย
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะ แต่เรากินกะเพราไข่ดาวเงี้ยโอเคมันก็ยังยังพอไหวนะกินได้เป็นเดือนก็โอเค
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันก็จะไม่แพงเกินไปแต่ว่า
อืม
ก็อย่างนี้ก็คงขายหน้าร้านได้นะฮะอะไรต่างๆพวกเนี้ย
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ ดังนั้นอาจารย์มองว่าหลังจากนี้เนี่ยค่ะ เพื่อจะเยียวยาสถานการณ์ในขณะนี้กับแรงงานเนี่ยค่ะ แล้วก็เรื่องของการเตรียมรับมือกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับแรงงานในระยะนี้เนี่ย ภาครัฐควรจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมออกมาบ้างคะ
คือห้างร้านต่างๆมันก็แล้วแต่ประเภทเนาะ ถ้าเป็นร้านของมันมีอุปโภคกับบริโภคใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือยังไงก็ตามเนี่ย ที่ที่ของที่บริโภคหรือห้างที่เป็น grocery ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ ยังไงก็ตามเนี่ยอันนี้ก็ ไม่ถึงกับบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
อืมค่ะ
แต่ก็คงจะเหมือนเดิมเนี่ยแหละเพื่อเปิดสักสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรก็ว่ากันไปเนาะให้เขาได้จับจ่ายใช้สอยเพื่อวัตถุดิบเอามาประกอบอาหารในบ้านได้ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องระวังเขาให้ต้องระวังเรื่องตรวจสอบอย่างที่ว่าเนี่ยนะเรื่องอุณหภูมิเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้คัดกรองกันอย่างเข้มงวดนิดนึงแต่ตอนนี้คนที่มีไทยชนะคนที่เขียนเนี่ยก็ไม่อยากจะจับมีปากกาก็ยังไม่อยากจะแตะอะไรเงี้ยไปไหนก็ต้องพกปากกาด้วยเนื่องจากคนไม่ทราบเนาะจะทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆในนั้นคนลงสมุดเข้าลงสมุดออกก็ไม่มีใครใครทำเพราะเขาจะไม่ได้พกพกปากกาอะไรเงี้ยแล้วก็ถือว่า เขาจะต้องมาลงทะเบียนตามอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องกฎกติกาพวกนี้ยังต้องเข้มงวด อยู่ตลอดนะฮะในการที่คนเข้าคนออกอะไรก็ตามนั้นร้านที่เป็นบริโภคทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งร้านอาหารด้วยเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะให้เขา
ค่ะ
นั่งรับประทานให้ก็เป็นความเสี่ยงนะของเขาให้เขาเป็นคนที่ที่ตัดสินใจบ้างนะฮะคือเราจะไปหวังว่าเออเสี่ยงทั้งหมดแล้วกันเผื่อเขาไว้บ้างอะไรต่างทุกคนก็ต้องรับผิดชอบตัวเขาเองบ้าง
อืม
ตัวผมก็เชื่อว่าแต่ว่าขณะที่เออคือมันต้องชั่งใจกันนะแต่ความปลอดภัยแล้วก็ปล่อยให้เขา ไปนั่งทานได้บ้างเวลาสักสามทุ่มอย่างที่ว่าเนี่ยถูกไหมฮะ มันก็น่าจะได้แต่ของที่เป็นเป็นพวกอุปโภคเนี่ยปกติเขาก็ลดการซื้ออยู่แล้วพวกของพวกนี้มันไม่เสียมันสั่งออนไลน์ได้
ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้มันก็โอ้โหเรียกว่าสั่งปั๊บเลยใหญ่แค่ไหนเขาก็เอามาให้ได้นะ
อืม
ส่งด้วยรถตู้รถอะไรต่างตู้เลยแป๊บเดียวโต๊ะใหญ่ๆสั่งมาแป๊บเดียวสองวันมาแตกต่างในยกให้ถึงห้องเลยอะไรเงี้ยเพราะในเรื่องอุปโภคเนี่ยเราไม่ห่วงนะครับเพียงแต่ว่า
อืมใช่ ค่ะ
เรื่องอาหารและเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารการกินนะฮะจะเป็นเรื่องภัตตาคารร้านอาหารต่างๆคนนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่ก็ก็เปิดช่องให้พวก เอส เอ็ม อี เล็กๆพวก Micro Enterprise เล็กๆเนี่ยนะฮะเขาสามารถที่จะเข้าถึงในพวกพวกไอ้ Wi-Fi พวกอะไรเงี้ยผมคิดว่าเอ๊ะรัฐจะ subsidy ดีไหมเนาะ คือร้านเล็กร้านน้อยต่างๆเนี่ยนะเขาไม่ต้องเสียบริษัทเอกชนจะช่วยเหลือเขาได้ไหมของบริษัทใหญ่ๆที่เป็นเจ้าของเครือข่ายทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม
แม้แต่องค์การหรือหรือหรือองค์การทางด้านด้าน ที โอ ที แคทอะไรก็ตามเนี่ยนะ ช่วยเหลือเขาหน่อยได้ไหมให้เขาไม่ต้องมาต้องจ่ายตังค์พวกนี้แทนแม้ในช่วงวิกฤตเนี่ย นะฮะ ทำให้เขาสามารถที่จะเรียกว่ามีลูกค้าได้มากขึ้น นะฮะเดินโฆษณาขายออนไลน์ ในสินค้าเขาได้มากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการช่วยได้อีกทางหนึ่งเนาะ
ค่ะ ตรงนี้นี่เป็นมาตรการแล้วก็เป็นแนวทางที่จะช่วยเยียวยากันไปได้ในสถานการณ์ขณะนี้นะคะ แล้วสำหรับแรงงานเองเนี่ยค่ะ อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยก็คงต้องปรับตัวต้องรัดเข็มขัดกันอยู่แล้ว มีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมสำหรับแรงงานบ้างคะ
ครับก็อะไรที่เรียกร้องไว้ตอนนี้ก็คงเอาไว้ก่อนนะ
ค่ะ
เมื่ออาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะคือตอนนี้ทำงานให้ตัวเองอยู่รอดเนี่ยนะ
อืม
นั้นอย่าไปตอนนี้ถ้าเขาจะทำงานชั่วโมงแต่เขาจะทำงานได้แค่สามชั่วโมงก็ให้เขาทำเถอะ
ค่ะ
นะอย่าไปเรียกร้องให้เขาหยุดไปพวกนี้เลยนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นทำให้ครอบครัวมีรายได้ นะเพราะว่ามันมันงานที่จะทำเต็มเวลาต่างพวกนี้มันลดน้อยถอยลงมาเยอะในช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ
มันปล่อยให้เขาเขาทำงานเราก็ต้องหางานด้วย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีลักษณะบางอย่างที่มีแมทกันรัฐบาลก็ต้องให้
อืม
อย่างโครงการไทยมีงานทำแรงต่างเนี่ยมันลงทะเบียนไปตั้งเจ็ดแสนคนหกสิบแสนตำแหน่งแต่ว่าไม่มีนายจ้างไปลงไว้เนี่ยลูกจ้างก็ไม่มาทำงานก็น่าแปลกใจเพราะงานเล็กๆน้อยๆงานซ่อมบำรุงงานที่ที่ใช้แรงงานน้อยๆเนี่ยที่จริงเราก็มีคนเหล่านี้ย้ายกลับไปบ้านเยอะเหมือนกันเนาะแต่บางทีไปย้ายกลับไปแล้วการเดินทางเนี่ยมันลำบาก
ค่ะ
เพราะมันมีข้อกำหนดในเรื่องการเคลื่อนย้ายระหว่างพื้นที่ซึ่งมันไม่เหมือนกันนะเพราะเข้าไปก็กักตัวเจ็ดวันกักตัวสิบสี่วันเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็ทำให้กิจกรรมเล็กน้อยที่เขาตรงโดยเฉพาะสาขาที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง
อืม
ซ่อมแซมอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
มันทำให้คนเนี่ยเคลื่อนย้ายคนที่ทำงานในธุรกิจพวกนี้หลายแสนคนนะเกือบเกือบจะเป็นล้านคนนะที่ทำงานเล็กๆน้อยๆที่มีรถยนต์หนึ่งคันแล้วก็มีคนนั่งสองสามคนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เขาไปช่วยเหลือในบ้านเรือนต่างๆแล้วผมคิดว่าช่วงที่คนที่อยู่ใน สาขาอันหนึ่งที่ขายดีในช่วงที่ปิดนี่ก็คือเฟอร์นิเจอร์นะ คนก็จะแต่งบ้านแต่งอะไรกันเยอะมากเลยทำให้สาขานี้เป็นบวกขึ้นมาได้
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าคนตรงนี้เขาจะมีข้อยกเว้นให้เขาเคลื่อนย้ายเข้าไปซ่อมแซมนะบ้านช่องอะไรต่างๆตรงนี้มันก็จะเป็นรายได้เสริมโดยเฉพาะผู้ที่เป็นอาชีพอิสระเนาะ
อืม ค่ะ อ่า ก็เห็นภาพพอสมควรนะคะ แล้วก็แนวทางที่เราจะอยู่รอดในวิกฤตโควิด สิบเก้า ในระลอกนี้นะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ จากดร.ยงยุทธ แฉล้มวงษ์ ผู้อำนวยการวิจัยนโยบายทรัพยากรมนุษย์จาก TDRI นะคะ ก็เรียกได้ว่าภาพรวมของตลาดแรงงานไทย เกือบทุกภาคละค่ะ ที่ต้องได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ที่สำคัญก็คือเรื่องของการเยียวยาจากภาครัฐ แล้วก็เราที่เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในสังคมอยู่ในครอบครัวไทยเนี่ยก็ร่วมกันพยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะไปเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นมุมมองจากทางด้านของนักวิจัยที่ติดตามผลกระทบเรื่องของแรงงานมาโดยตลอดนะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ